ค่ะ ก็คือ
อีเวนต์กีฬาระดับโลก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ในปี สองห้าหกแปด ที่จะให้ให้ประเทศไทยเราเป็น Thailand Grand Tourism and Sport นะคะ ก็ค่ะปีนี้ก็เราก็จะมีกีฬาหลากหลายค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ trail วิ่ง trail เชียงใหม่ Thailand by ยู ที บี นะคะ แล้วก็มีรายการ Amazing Thailand มา
ค่ะ
รวมถึงการแข่งรถจักรยานยนต์ MotoGP การแข่งขันวอลเลย์บอล
อื
แล้วก็ที่สำคัญที่เราสำคัญก็คือเรากำลังเตรียมความพร้อมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ม
เอฟ วัน ค่ะ
อ๋อนี่ทุกคนรอคอยมากเลยนะคะว่าติดตามข่าวว่าฟอร์มูล่าวันเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะโดยตอนนี้เรากำลังผลักดันกันอยู่เสนอตัวนะคะในการจัดงานค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลงานของปีที่ผ่านมานะคะ เป็นการจัดการแข่งขันวิ่ง trail ระดับโลก เป็นรายการระดับ
อืม
major ของโลก ซึ่งในโลกนี้จะมีแค่สามที่ที่เป็นระดับ major
โอ้ค่ะ
ซึ่งก็จะมีอเมริกา มียุโรป แล้วก็มีประเทศไทยค่ะสามที่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีที่ผ่านมาเราจัดเมื่อวันที่ ห้าถึงแปด นะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอ๋อค่ะ
ก็จะมี นักวิ่งเข้ามา เจ็ดพัน กว่าคน ก็จะเป็นต่างชาติทั้ง ห้าพันหกร้อย นะคะ
โอ้ค่ะจากทั่วโลกเลยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ถึง หนึ่งพัน กว่าล้าน หนึ่งพันแปด
สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเข้าสู่ประเทศเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกีฬาที่มีการจัดอีเวนต์ระดับ World Class
ก็ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็จะมีการจัด Amazing Thailand ค่ะ
มาราธอนค่ะ
จัดไปเมื่อเดือนเอ่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มีท่าน
สมเด็จพระนางเจ้าค่ะ
ค่ะท่านท่านทรงวิ่งด้วยค่ะแล้วก็จะมีคิปโชเก้ซึ่งเป็นนักวิ่งระดับโลก
ค่ะ อืมระดับโลกถ้าทุกท่านได้ติดตามนะคะเห็นข่าว
ค่ะ ก็มาวิ่งด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีนักวิ่งทั้งหมด สามหมื่นกว่าคนค่ะ
อืมเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ สามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ถึง หกร้อยกว่าล้าน
ค่ะแล้วก็อันนี้ที่ที่กล่าวไปว่าเรากำลังเสนอตัวในการจัดงานนะคะเพื่อเป็นการร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจอันนี้เป็นยังไงบ้างคะจะอยู่ในช่วงไหนคะที่เราจะได้ทราบ confirm
ค่ะ อันนี้เรายังอยู่ระหว่างการศึกษา
อ๋อค่ะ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 เพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะกับทางบ้านค่ะ
ครับผม นันทพลธรณิพันธ์ครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยครับสำหรับเรื่องของฟอร์มูล่าวันนะครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับตอนนี้ขั้นตอนก็คือเราอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนก็คือเรามีการศึกษาเรื่องของพื้นที่ในการจัดแข่งขันก็มีการทางสเตฟานโลแล้วก็ทาง
ค่ะ
เอฟวันเนี่ยได้เข้ามาพบทางรัฐมนตรี
คุยกับท่านรัฐมนตรี
แล้วก็ทางผู้ว่าการแห่งประเทศไทยนะครับ
สุรวงศ์ ค่ะ
ก็ให้มาศึกษาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมว่าพื้นที่ไหนที่ใช้สำหรับในการจัดการแข่งขันแล้วก็มีการดีไซน์ออกแบบในเบื้องต้นไปแล้วในเบื้องต้นแล้วครับ
ค่ะ
นี่คือเป็นข้อมูลในเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามกันต่อนะคะว่าในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อให้เศรษฐกิจไทยของเรานะคะได้เดินหน้าต่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะที่ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้คุณกำลังรับชมรับฟังการถ่ายทอดสดจากพรรคเพื่อไทยนะคะบ้านหลังใหม่หัวใจเดิมนะคะเป็นการเปิดอีเวนต์วันนี้พาชมบูธของนโยบายเจ็ดนโยบายหลักจากหลายกระทรวงนะคะเจ็ดกระทรวงของพรรคเพื่อไทยเรานะคะในการขับเคลื่อนนโยบายหลักของรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะคะเมื่อกี้เราไปที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วอีกบูธหนึ่งสำคัญค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะเรื่องของธงฟ้าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะเดี๋ยวเราไปกันนะคะนี่คือบรรยากาศตอนนี้กำลังทยอยเดินทางกันมาหลายท่านแล้วนะคะเดี๋ยวไปที่บูธของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
เตรียมตัวเลย
อ่า มาแล้วค่ะอ่ะเราขอไทยอินเสื้อก่อนเลยนะคะ เสื้อสวยๆนี้นะคะนี่ค่ะเป็นการเปิดตัว เปิดตัวเสื้อยืดเฉลิมฉลองตอนวันสตรีสากลนะคะที่พรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวไปแล้วจริงๆมีสองสีนะคะอาจารย์ฟิล์มสีขาวและสีดำใครสนใจนะคะสามารถมาซื้อได้ที่สำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทยตรงวิภาวดีรังสิตของเรานะคะยังมีอ๋อท่านสอ๋อลืมมองนะคะว่าเอ๊ะใครๆสวยๆยืนอยู่ข้างเราอ่ะท่านสสแนะนำตัวหน่อยค่ะ
มองไม่ทัน สวัสดีค่ะกิตธัญญาวาจาดีนะคะ วันนี้นะคะเรามาขายเสื้อที่พรรคเพื่อไทย X กับแบรนด์ลาลาเลิฟนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งค่ะ เราเอาไปอมอบให้กับสมาคมนะคะ เกี่ยวกับสตรีนะคะ บ้านพักฉุกเฉินนะคะ ที่ดอนเมืองค่ะ ใครอยากทำบุญนะคะทำบุญแล้วสวยทำบุญแล้วรวยลาลาเลิฟ X เพื่อไทยเท่านั้นค่ะ
อย่าลืมนะคะมาหาซื้อได้ที่ไหนคะ
วันนี้ ที่พรรคเพื่อไทยค่ะ จะบอกว่าใช่ค่ะซื้อกับสสเปิ้ลซื้อแล้วแบงค์พันไม่ทอนนะคะ
ซื้อกับสสเปิ้ล
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทอนไม่ได้ตัวละสามร้อยบาทนะคะ อยากทำบุญด้วย อยากใส่เสื้อสวยด้วยผ้าเนื้อดีมากเลยค่ะ ใส่เล่นสงกรานต์ก็สวย
อ่า
ใส่หาคู่ก็สวยนะคะ
มีทั้งดำและขาว
ดำหมดค่ะ ก่อนที่
เพราะว่าขายดีมาก
ขายดีมากก่อนที่เสื้อจะหมดนะคะ รีบๆเร่งกันเข้ามานะคะ เสื้อนี้ได้บุญได้กุศลด้วย
ขอบคุณท่านสสเปิ้ลกิตธัญญาวาจาดีมากๆค่ะ
ขอบคุณ อ่ะ คุณเดียเอาสักสิบตัวไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวสั่งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเหมาเหมาเลยค่ะ
อ๋อหมอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะท่านสสจากอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ ร้อยเอ็ดอากาศดีไหม
อากาศดีค่ะท่านขอบคุณค่ะ ค่ะอ่ะเรามาที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะ บูธกระทรวงพาณิชย์นะคะธงฟ้า นี่นะคะสินค้าต่างๆนะคะที่รวมกันอยู่ตรงนี้คือสินค้าที่ไปออกบูธ
บูธครับอันนี้เป็นสินค้าธงฟ้าสินค้าราคาประหยัดนะฮะ
อืม
เรามาภายใต้ธีมที่เรียกว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนก็จะมีสินค้าต่างๆในราคาถูกมาก
มีทุกประเภท
มีทุกประเภทเลยมีแม้กระทั่งไข่ไก่น้ำมันสบู่นะฮะ
ของซักฟอกทุกอย่างนะคะปลากระป๋อง เครื่องใช้ต่างๆที่เป็นประจำชีวิตประจำวันของเรานะคะท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเดินทางมาชมกันได้นะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะนี่ค่ะ หอมใหญ่ก็มีนะคะ นี่คือบูธของกระทรวงพาณิชย์นะคะ เราคบกันมาที่เจ็ดบูธแล้วนะคะ เราเริ่มต้นจากกระทรวงวัฒนธรรม มาที่กระทรวงดีอี มากระทรวงสาธารณสุข ไปที่กระทรวงคมนาคม และไปที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาสองโซน ก็คือโซนของเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์แล้วก็โซนของ อีเวนต์ World Class นะคะ Sport World Class แล้วก็มาที่จุดสุดท้ายค่ะ กระทรวงพาณิชย์ค่ะของสินค้าธงฟ้านะคะ ซึ่งวันนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะอิ่มเอมนะคะ กับกระทรวงเจ็ดกระทรวงนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยนะคะ โดยการนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันประชุมใหญ่วิสามัญประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวช่วงบ่ายจะเป็นการประชุมใหญ่ของพรรคนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังไลฟ์สดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอให้มาชมบูธกันได้วันนี้ แล้วก็ติดตามการถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook พรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ